ทำไมงานจึงไม่ใช่วงกลมที่เป็นทุกอย่างของชีวิตอีกต่อไป คือมันจะมีงาน แปดสิบสาม ล้านตำแหน่งเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อาจจะหายไป คนรู้สึกไม่แน่นอน เพราะว่าองค์กรแล้วก็แรงงานมันกำลังถูกเขย่าครั้งใหญ่ มันก็เลยทำให้เกิดการกลับมามองโลกภายในของตัวเองและหันมาทำในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ Harvard Business Review ใช้คำว่า the broken psychological contract ผมเชื่อว่าคนรุ่นผมและโตกับผมจะพยักหน้าเลย ทุ่มเทภักดีต่อองค์กร เดี๋ยวองค์กรจะทุ่มเทและภักดีต่อเรากลับ ถามตรงๆครับ ใช่ไหมครับวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่กล้าตอบว่าใช่อีกต่อไปนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันครับ สัญญาฝั่งองค์กรขาดสะบั้นลงเป็นที่เรียบร้อยครับ การจ้างงานแบบชั่วคราว การเลิกออฟครั้งแล้วครั้งเล่า พนักงานเขารู้ตัวแล้วครับว่าความภักดีไม่ได้การันตีความมั่นคงอีกต่อไป ผลก็คือพนักงานไม่รู้จะทุ่มเทไปทำไม จึงลดความทุ่มเทในงานและหันไปให้ความสำคัญกับชีวิตด้านอื่นๆแทน พนักงานที่ยังผูกพันกับองค์กรเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเพียงเท่านั้น